ป้าเนาะพี่น้องดอกม่วงพ่อบุญ กำลังเป็นพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าปีนี้มากมันสิจับบ่เนาะพี่น้องไอ้ปุ๊ดอกม่วง เป็นอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ สบายดีสวัสดีเด้
ว่าใจ
อป้าลุงเอ้ย
ใจ เออใจเยอะ
เอ้ยลูก
ใจเยอะ
อีหลามาเลาะสวนผักบ่ลูกบ่ อืมสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ใช่หรอบริน้ำเด้อ นี่กับม่วงแอปเปิ้ลพี่น้องเนาะกำลังสิเป็น กำลังเป็นหล่อพี่น้องเนาะ นี่ก็ยัง กำลังสิตูมออกมา กำลังสิเป็นพี่น้องแต่ม่วงอันนี้เนี่ยเป็นแล้วเนาะ น้ำดอกไม้ตัวนี้ บ่แท่งม่วงอะลูกแท่งม่วงพอบุญเด้
มาได้
เป็นคักเป็นแน่อะไรพี่น้องเลยหลอกเพิ่นนะเนาะ พามาเพิ่นสิเป็นหมากอะมึงนี่
ใจใจดูใจ
สำนี่ก็ยังเป็นเลย
ใจใจ
ใจใจบ่ลูก
ไป
ใส่
ใจนะ
นี่ก็ผักหอมพี่น้องเนาะผักหอมใส่แจ่ว บัวผักหอมแจ่ว
เจ้า เมา
นี่ก็ผักบงพี่น้องเอ้ยเนาะนั่นก็ผักกาดพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินแล้วผัก อยากเข้าสวนมาลูกบ่ บ่อยู่เฮือนก็มีสวนบ่ อยู่นาเลยสะอยู่นาสวนปลูกแตงบ่ลูก ออกแล้วบ่ออกแล้วบ่ ออกแล้วบ่อยากออกแล้วบ่บัดนี้ ไปแล้วบ่บัดนี้ มาแม่จมออกมา น้ำเสียงไก่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยคนมักเสียง คนมักไก่ เอิ้นเอิกอยู่ใช่ลูกเอิ้นเอิก ฮะ ลมพัดดีๆ
ไป ค่ะ
ไปใส่ลูก อุ้ยเก่งแท้ เก่งแท้ดึงหน้าผากก็ได้อันนี้ อุ้ยเก่งแท้อันนี้ อ่ะ
ตัว
อุ้ย
ตู
อุ้ยยังไงยัง ตูม
ไปแล้ว
โอ้ คือผลสิตกเนี่ยมาลูกบ่
ไป
ผลตกจาก
ได้ ดาวไปเลย
ใส่ลูก
ไป
มีแต่ส่วนไปพี่น้องนะ <laughs> นี่แม่ว่าอยู่ในเฮือนอยู่ข้างนอกมันดมลูกเอ้ย ชวนแต่แม่ออกไปมีแต่ไปไป อันนี้บ่ อันนี้บ่ลูกอันนี้บ่ จ้าแม่เน่แม่เอาให้ บ่จ้าผู้ดิ เมื่อในกระเป๋าก็มันคือกับหัวแน่นั่น
เป่า
เออเป่าเป่าลูกนะมันคือกับหัวหนูมีเงินบ่มันคือกับหัว ฮะ ไปใช้มานี่ วาสนาน้อย วาสนา วาสนาเอ้ย นี่บ่
นี่นะ
นี่บ่ ทุจ้าก่อนแม่จะเอาให้ จ้างามก่อน จ้าแม่จ่อยแม่แม่จ่อยจะเอาให้ จ้าก่อน อีกหน่อยบ่มีหมู่พี่น้องเอ้ยนะ ได้เล่นผู้เดียวเพิ่น ชวนแต่แม่ไป
แม่ แม่
หมดแล้ว หมดแล้วบึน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  บึน ขับมอไซค์บ่ ขับมอไซค์บ่บึนบึน บ่หรอก ใช้สิ่งอ่ะลูก ใช้รถสิ่งอยู่ทางไหนรถสิ่งอ่ะ พอบุญไม่ใช่พอบุญเฮาน่ะ ฮะ พอบุญป้าแล้วบ่ พอบุญไปป้าแล้วบ่ดุ เฮ้ยดอก เนี่ยไอตูนหิวน้ำนะ อือหิวน้ำแล้ว เนี่ยไอ้กินน้ำนะ ไอ้จอยเปิดไปแต่ลมพัดขี้ดินขี้ร้อนลง ให้มันกินก่อนลูก เปิดแม่ให้มากิน เห็ดมันลูกอะให้มันกิน เห็ด อิ่มแล้วไอ้ตูนอิ่มแล้วไปนอนเด้อมันเด้อตูนเด้อ ไอโอบ่มาไอโอ โออยู่หน้าบ่ดุ ตวน ไม่ต้องขึ้นเฮือนลงมานอนอยู่รวมพี่ ตวน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ให้ ให้ตูนมาลงมานอนอยู่รวมพี่ตูนเอ้ย เฮ็ดสิลง ให้ให้ตูนบ่ ใส่ไปย่างไปทางไหนทางไหน ทางไหนไปพาแม่ไปดู ชวนแม่ไปเอาหมักดาเลยพี่น้องเลย ดาใช่หมักดานะ ใช่หมักดานะ อืมตาเป็นยังนะ ฮะ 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 มันนะ โอ้เกือบงามแท้นี่ใช่กระตุ้นมันน่ะลูกกระตุ้นมันเฮียใช่นี่ เฮีย เฮียแล้วลูกดึงทิม ยังเดือนเดียว ตุ้นเฮียบ่ลูกฮานดึงออกอีกเด้ ใช่กระต่ายนะ ตาย กระต่ายหรอกลูก กระต่าย เบิ้งกระเป๋านะมันมันคือนั่นนั่น อีหลาพายบ่ถือแด้ ตูนนะ ไอตูนขี้ดื้อค่ะ ปกผมมาไว้ปกกระผากล้านไว้แน่ ใช้หมักดานะไปเอาทางไหนดูหมักดานะ กูไม่กวดเก็บไปกระโดนเก็บไปกระโดนโดนพี่น้อง ไอตูนน้องมานอนอยู่ลงพี่เด้อ ลงมา ฮะเทียบลนเลยเฮ้ อุ้ย ไอตูน บรินดกไม่กวดนะมาแม่ไหวมา มาแม่ไหวแม่ไหวเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาไอตูนไอโอไปแล้วคุณหัดเก็บแม่หลอกหลอกเกิบเจ้าน่ะมาคาบนะฮะ เสียงยังลูก ต้อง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 
ไม่เบื่อ
อืม ไปใช้ลูก อย่าเห็ดมันลูกละ เก็บมันแม่หลอกเกิบเจ้านะ คืออย่าขี้ไล่แฮะเอ้า ไม่ใช่ให้มากินโมเมนแนวให้มากิน เสียงรถไฟนะ ต้อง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  อุ้ยถังขยะอะทองได้นะ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อมือเฮือนเฮาเด้อ ไปเด้อมือเฮือนเฮาไป บ่เฮ็ดลูกหลานบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันสิหนีบมือลูกหลานมันสิหนีบมือย่านลูกได้นะ เพิ่นอยากดิ้นน้ำหมาน้อยพี่น้อง จักหมาน้อยผู้ใดก็บ่รู้ เอาข้าวเกลือไปลูกไปเอา เอาข้าวให้มันกินไป ตู้เน่าเจ้านะ เอาหาไปลูก ให้หมาน้อยเด้อ หามันยัดมันยัดไอ้ตูน ไอ้ตูน เบิ่ง <laughs> บ่แพ้ไอ้ตูนครับ นี่แหละลูกพี่พี่พี่มันอยู่พี่ พี่ มาได้ไหม นี่ฮะนี่ เอา ไอ้ตูน หายมันก็บ่แพ้แล้วลูกละ เอาเมียนให้เจ้ากินน่ะนะ เนี่ยมาหน่อยมาหน่อย มาเบิ่งแม่สิเอาให้มา นี่ฮะได้กินแล้ว ให้ตู้แน่ให้ตู้แน่ให้อ้ายแน่ ให้แต่มาหน่อยล่ะ เอิ้นชื่อมันดูมาหน่อยมาหน่อยค่ะ ลบลูกละระวังลบ แน่ บ่ให้บึ้นซ้ำ พี่กันลูก นี่นี่มาหน่อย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  ไอทิดเอารถเขาจอดก่อนไอทิดจอดก่อนไฟไปใกล้รถยังห่อนอยู่ ใช่มาหน่อยอ่ะเอิ้นมาดู มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย นี่มันมาหาไม่เจอแล้วมันมาหาไม่เจอได้เลย มันมาหาไม่เจอแล้ว มาหน่อยมันมาหาไม่เจอ มันสิมาหาไม่เจอเลย เลยไปเด้อไปเด้อลบอีกนะฮะ ไม่เอิ้นเอิ้นมาดูมันเอิ้นมาดู เบิ่งกิ้งน้องพิจารณามักจับสรุปเอ้ย มันครบเด้อเบิ่งมันครบเด้อ นี่นี่มันไปแล้วมันไปแล้วผู้ผู้
มาแพ้ลูก
มันย่านอีหล่าแล่น
ไปเลย
จะมาไปแล้ว
มาไปมันมาเอ้ย
ไอทิศ
ใช่เกิดไปกลัวลูกเอ้ย
มาเทือนนี่ บ้านทงลิ่นรถไอทิศ
ลูกได้ลูกค่ะถือผ้าลูก
บริเฮียนผู้ดิไอทิศ
ไป เอา ไปป้าอาใช่บ่
นำไอทิศบ่
ไป ไปนะแห้งนะ โอ้ มาไปหวาน
มาแต่เอ๊ะจ๊ะ
เออ
มาโตนมาตะกี้จ๊ะ
ไม่จักกันอะไร เสียงเลย
อย่าลงไปลูกล่มนะฮะ เจ้าไล่มันสั้นมันจะไปแล้ว
ต้นจุ๊บเอาลูกมาให้วาดแน่ต้น
ไอโอแม่นเผาลูกว่าไอโอยังมามา
ไป โอ๊ยไปก็เด้อ แล่นผ่านทั้งนั้นทั้งนี้อยู่หน่วยหอมไม่เชื่อ เอาเหียง เอาคือไก่อ่ะนะไปเด้อ
มาพี่ดูมาพี่มาพี่บ่บ่ไปเด้อรถเด้อรถฮ้อนเด้อ
อาไปเลยเด้อมองแงงแนนเห็นใส่กันนะ
รถฮ้อนเด้อท่อดาดเด้อ
เอาเลยไก่อีกเลย ไก่อาอีกเลย
พอมันสิเมื่อแล้ว
ไก่กันน่ะนะ
มาหน่อยมันสิเมื่อแล้ว
บอกว่า อืมช่างดี
เมืองแน่ย่างอะลูก เอิ้นมันเอ๊ะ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 
เออดูแอะแอะน่ะ แมว เจ้าเห็นช่างน่ะ เอ้ย
เป็นยังตาล่ะเป็นยัง
ยังคือแลนกายไปกายมาอยู่ใช้กอดกับไม่กอดอันนี้บอกฮะ ไม่กอดว่าเดี๋ยวนี้ ฮะ กอดดีกว่า กอดดีกว่า
ไผ ห้องมันดูหะลูก ห้องมันดู ฮะฮะมันสิเมื่อหาเข่าเฮือนเฮาแล้วค่ะ ว่ายุงแท้นี่ อ่ะก็ตื่นนอนพี่น้อง มื้อนี้สิยืนฮ้อนในมื้อ เลยใส่ชุดในเพิ่นแบบนั้น แน่มันไปแล้ว มันไปป้าบัดนาแล้ว ผู้มันไปแล้ว มันไปแล้วลูก มันไปแล้ว ช่องหาบ่ ช่องหาบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ช่องหานะ เห็นบ่ หืม เบลอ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  หน้าผ้าห้องผ้าดู <laughs> ใช่เออผ้านะเออผ้านะเออผ้าขี้อูพี่ได้ พี่ เนาะ ฮะรถไฟมานะมันเมะ มาพี่ลูกมาพี่ เพิ่นมาแต่นาแล้วกู ทุจ้านะลูกทุจ้านะ ตอนนั้นเพิ่นนอนแล้วพี่น้องเนาะป้าจ่อยเลยใส่สต็อกคลิปเพิ่นก่อนตอนถ่ายตะเวนผมมาหาก็มาต่ออีก เนาะเอ้าลบมันลบนะฮะ อุ้ยเก่งแน่อ๋อต้องอ๋อต้องเก่งแน่อุ้ยเก่งแน่นี่ อุ้ยอุ้ยเก่งแน่นี่ ฮะ อู้ อู้อุ้ยเก่งแท้นี่ เก่งแท้เด้ลูกสาวผู้เดียวเมน อ่ะทุจ้ากันทุจ้ากัน เอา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 ลบนะคะลบนะคะลบนะคะ ลบนะ ไปใช้ใช้รถใช้รถพอบุญปิ๊กปิ๊กนะ ฮะ เราไปทางไหนเราไปทางไหน เออเราไปปะแล้วบ่ ไปแล้วไปปิ๊กปิ๊กแล้ว ปิ๊กปิ๊กแล้ว มาแล้ว ปิ๊กปิ๊กแล้ว มาพี่มาพี่มาพี่ ปิ๊ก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  เราไปซิ่งนะจักพอบุญนะเขียวซิ่งนะจักบ่ ซิ่งแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาหน่อย ซิ่งแล้ว รถไฟมารถไฟมานะปิ๊ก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  ไอตูนนอนแล้วไอตูน ไอตูนนอนแล้ว ไอตูนนอนแล้วไอตูน บุญเพิ่นบ่ลูกนะ เออบุญเพิ่นบ่ โอ้ ใช้ใช้ของเฮานะ ของเฮาตายหล่อแล้วนี่ บุญของเฮาสาวคุ้มเอาไปขี่แล้ว อืม ใช้ใช้บุญ เหลือแต่ตีนมันบุญ อืม เบิ่งอีหยังนี่อีหยังนี่เบิ่งเบิ่งแม่มึง เฮ้อ เบิ่งแม่เอาออกก่อน ไอตูนนอนแล้ว ไอตูนนี่ เบิ่งร่มเด้อค่ะเบิ่งร่มเด้อ ไอตูนนอนเด้อบ่จะถามไอตูนเนาะ เมื่อยบ่จ้ะ หนาวบ่ไอตูนถามไอตูนเนาะ จะไปลูกไปนะมันจับป้อได้ค่ะ พี่พี่ ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก แม่มันนอนแล้ว คือตัวอยากนอนนะแม่ยังปลุกเอา นอนแล้วนอนคักแล้ว นอนแล้ว มาเร็วมาเร็วบุญบุญเรามาแล้วเพื่อน มาเลยมาเลย มาไหม มาพี่มาพี่ดูมาพี่ เพิ่นไปแล้วรถเพิ่นได้เนาะแม่นรถเฮาได้นะ อย่าเฮ็ดมันให้มันนอน อ้าบาดนะบ้านนกวัดน่ะน้ำหัวน่ะ ตอดแจ๊กแจ๊กแจ๊กเจ้าโหโห อืม ไผไปแล้วลูก เพิ่นก็ไปแล้วโอ้น่ะเห็นบ่เพิ่นเปิดเฮือนบ่ <laughs> ผ่านดีอยู่บ่นั่นเฮือนใหม่นั่น ผ่านดีอยู่บ่ ผ่านได้จังได้เลยตัวเล็ดอยู่อ่ะ